อันนี้คือซื้อเองนะไม่ได้ว่าเขามาจ้างสปอนหรือว่าอะไรนะซื้อเองจริงนะก็เลยมาพูดจากใจจริงๆว่า หลังใช้แล้วนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะคลิปนี้นะคะก็มารีวิวกันอีกแล้วนั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดังมากใน TikTok นะช่วงแบบที่ผ่านๆมานั่นเองนะคะแล้วก็มิวเพิ่งใช้หมดเกือบจะหมดแล้วนะทุกคนก็เลยอยากจะมารีวิวทุกคนได้ฟังนะคะก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนนี่มีชื่อว่า BP Serum Lycopene นั่นเองนะคะทุกคนที่ฮิตมากใน TikTok นะคะก็มีคนดังต่างๆก็มาโฆษณาหรือว่ารีวิวทุกคนได้ดูนั่นเองแต่ว่าอันนี้เป็นอันที่มิวนี่ใช้จริงใช้เองซื้อเองนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยจะมาบอกเล่าทุกคนนะว่าใช้แล้วเกือบจะหมดขวดอีกนิดนึงเนี่ยนะคะใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงขาวขึ้นไหมหรือว่ามีอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบในตัวนี้บ้างนะคะจะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยนะคะก็ไปชมกันเลยค่ะ สืบเนื่องจากที่ว่าคลิปที่เป็นของ วานิก้าทุกคนที่ไม่เคยรีวิวไปนั่นคือผลตอบรับดีมากมีคนมาดูเยอะมากแล้วก็มาคอมเมนต์เยอะมากนะคะจนไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่มีเนาะบอกว่าพี่คะลองใช้ BP Serum ตัวหนึ่งสักอย่างเนี่ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างมิวนะคะก็ลองไป search ดูใน TikTok หรือว่าดูแบบอินเทอร์เน็ตนะคะว่าBP Serum นะคะคืออะไรก็คือจะเป็นเซรั่มตัวนึงที่เขาบอกว่าช่วยผิวขาวอะไรเงี้ยเช่นเดียวกันนะคะก็เลยดูที่แบบ Facebook เขาอะไรเงี้ยก็ไปดูที่เพจหลักนะทุกคนกลัวแบบซื้อของปลอมมานั่นเองนะคะก็เลยไปได้มาขวดนึงนั่นเองนะคะแอดมินเขาก็นักลีนั่นเองนะคะทุกคนก็เลยไปจัดมานั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะอันนี้จะบอกว่าเป็นกล่องตัวเก่านะคะตัวนี้เขามีแพ็กเกจใหม่ไปแล้วนะคะทุกคนอันนี้มิวมารีวิวในฐานะแบบกล่องแบบแพ็กเกจเก่านั่นเองนะทุกคนเพราะซื้อมาสักพักนึงแล้วนะแบบเป็นเดือนหลายเดือนแล้วนะคะตัวกล่องนะคะพอได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ด้านหน้าก็เป็นตัวนี้ BP Serum ต่างๆนะคะข้างหลังก็จะเป็นวิธีใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีเก็บรักษาข้อควรระวัง500มิลลิลิตรนั่นเองนะคะทุกคนข้างกล่องเนี่ยเขาขายราคา590 บาททุกคนดูแบบ โอ้โหขายจริงคือลดกระหน่ำมากเลยเนี่ยแล้วก็มีเลขที่จดแจ้งต่างๆนะคะทุกคนพอเปิดออกมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวขวดแบบนี้นั่นเองซึ่งมาแบบจุใจเลยจะสังเกตว่าคือมิวใช้จะหมดแล้วเหลือแค่ตรงนี้แค่นั้นเองค่ะเหลือไว้ให้ดูเนื้อนะคะว่าตอนใช้เป็นยังไงนะทุกคนเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้แพ็กเกจคล้ายๆข้างหน้ากล่องเลยนะคะแล้วก็ผลิตโดยข้างล่างแล้วก็มีปริมาณ500มิลลิลิตรเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ฝาเปิดปิด แบบนี้นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็มีเนื้อผลิตภัณฑ์อยู่ข้างใน ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็มีสารสกัดนะคะจากมะเขือเทศนะคะกลูตาไทโอไฮยาลูรอนนะคะแล้วก็เกล็ดทองคำนั่นเองนะคะทุกคนโดยรวมแล้วนะคะก็เขาก็จะช่วยในเรื่องของการช่วยผิวกระจ่างใสนะคะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆแล้วก็ช่วยผิวชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะทุกคนเนื้อของเขาก็มีความว่าสวยงามมากเลยทีเดียวมันออกแนวเป็นเจลลี่นิดนึงทุกคนสีแดงเนื้อสีแดงนะคะแล้วก็มีเกล็ดทองคำอยู่ด้านในนี่เห็นไหมทุกคน เกล็ดทองทองแบบนี้นะคะแรกก็คิดอยู่ว่ามันเป็นของจริงของปลอมนะ คือมีการงงนิดนึงแต่ว่าคือซื้อที่เพจหลักทุกคนยังไงไม่คิดว่าเป็นของจริงนะคะ พอทาไปปุ๊บนะคะเขาจะเป็นออกเนื้อกึ่งๆเจลลี่แล้วก็เซรั่มนั่นแหละนะจ๊ะทุกคนหลังทาแล้วก็คือแบบมีความชุ่มชื่นจริงๆนะคะแล้วก็มีแบบเกล็ดทองๆอยู่ด้วยนะคะอย่างนี้เลยนิดนึง อาจจะมองไม่เห็นนะทุกคนแต่ว่ามีเกล็ดทองๆอยู่แบบระยิบระยับไปมานะคะซึ่งสิ่งที่มิวชอบในตัวนี้เลยนะคะก็คือว่ากลิ่นเขาหอมมากทุกคนกลิ่นเขาแบบหอมสดชื่นนะคะไม่ได้กลิ่นแบบมะเขือเทศนะคะทุกคนเป็นกลิ่นที่หอมค่อนข้างหอมสดชื่นแล้วก็ดมแล้วก็ดูน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแถมมันทาง่ายแล้วก็แบบ ซึมไวไปเลยแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะนะทุกคนแต่ว่าถามว่ามันแบบเหนียวเนอะหนะไหมก็ไม่นะคะทุกคนมีความว่าทำให้ผิวดูแบบเย็นขึ้นดูนุ่มนิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้นั่นเองนะคะแล้วก็ชอบสีเนื้อของเขาด้วยทุกคน <laughs> ชอบส่วนตัวนะนี่ส่วนตัวเลยชอบเนื้อเกล็ดทองๆข้างในของเขานั่นเองนะคะแล้วก็ชอบสีแดงเนื้อสีแดงของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ตอนทารู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นดีนะทั้งหมดนี้นะคะใช้มาได้ประมาณเดือนครึ่ง2เดือนอะไรเงี้ยทุกคนใช้หลังอาบน้ำนะก็คือใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะทุกคนก็เลยแบบว่าอาจจะดูเหมือนใช้นานนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วก็โบกไปได้โดยที่แบบไม่ต้องคิดมากเลยเพราะว่าเขาให้มาเยอะมากนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย100 กว่าบาทเท่านั้นเองก็เลยใช้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยทาทั้งแขนทาทั้งขานั่นเองนะทุกคนแล้ววิธีการทดสอบของยูนะก็คือว่าข้างนี้มิวจะเป็นไม่ได้ทาครีมกันแดดนะคะส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นด้านที่ทา BP Serum ไปก่อนแล้วก็ทาด้วยครีมกันแดดทับนั่นเองนะคะทุกคนผลปรากฏว่าเรื่องของความขาวนะคะก็ <laughs> คนจะตกใจไหมคนจะว่าฉันไหมก็รู้สึกว่าเฉยๆนั่นเองทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าขาวขาวโอโม่เหมือนที่เขาแบบโฆษณาอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนไม่ได้ ขาวแบบสว่างขนาดนั้นนะคะแต่รู้สึกว่ามันมีความเนียนขึ้นมาแบบนิดนึงนะคะทุกคนประมาณ 50% กว่าก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้นั่นเองนะคะจบการรีวิว ไม่ใช่นั่นแหละนะคะเดี๋ยวเทียบให้ดูแล้วกันว่าสองข้างเนี้ยมันสีผิวมันเท่ากันหรือเปล่าทดสอบด้านที่ ทาครีมกันแดดกับไม่ทาครีมกันแดดนะคะทุกคน เห็นไหม คือจะบอกว่าก็แทบไม่แตกต่างนะคะว่าแบบเฮ้ยทาแบบครีมกันแดดแล้วมันจะแบบช่วยปกป้องผิวอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าด้านที่ทาครีมกันแดดจะรู้สึกว่าผิวมันขาวกว่าด้านที่ไม่ทาครีมกันแดด นิดนึงอะไรเงี้ยก็ยังดีนะแต่ปรากฏว่าทุกอย่างก็เท่ากันนะทุกคนสีผิวมันก็ยังเท่ากันมันก็ดูไม่แตกต่างอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเองนะคะอันนี้คือเทียบกับแสงไฟนะทุกคน แต่เมื่อเทียบกับแบบแสงพระอาทิตย์ธรรมดาอะไรเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่ามันขาวสว่างกระจ่างใสแบบที่เขารีวิวหรือว่าเขาโฆษณาอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนแล้วรู้สึกว่าคนที่เขามาแบบทำคลิปรีวิวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบมีความชื่อดังใช่ไหมแต่รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าเขาจ้างมาหรือว่าโฆษณาหรือเปล่านะเพราะว่าบางคนอ่ะก็คือชูอย่างนี้ใช่ไหมแต่คือใช้จริงนะใช้จริงแต่ว่าเหมือนแบบแทบจะไม่ลดเลยทุกคนครีมก็เลยไม่รู้ว่าเขาใช้จริงหรือเปล่าใจไหมทุกคนก็เลยมาพิสูจน์ให้คนดูเลยว่าอ่ะเนี่ยใช้หมดจริงๆนะแล้วประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยก็ ก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นอะไรอย่างงี้นั่นเองนะทุกคนอันนี้คือซื้อเองนะไม่ได้ว่าเขามาจ้างสปอนหรือว่าอะไรนะซื้อเองจริงนะก็เลยมาพูดจากใจจริงๆว่า หลังใช้แล้วนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาวขึ้นหรือว่าอะไรนะทุกคน แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบนะหมายถึงว่า ชอบตรงที่ก็อย่างที่บอกนะว่าชอบตรงที่เขาให้มาแบบเยอะมากคุ้มมากครึ่งลิตรเลยทุกคนเทียบกับราคาก็คือมีความว่าคุ้มเกินราคานะทุกคนแถมกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ทาง่ายด้วยไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนั่นเองนะคะทุกคนแต่ส่วนตัวไม่คิดว่าหลังทาตัวนี้เสร็จก็ควรจะทาครีมกันแดดทับดีกว่านะคะก็มันอาจจะช่วยกันแดดด้วยนิดนึงนะคะแต่นี่เขาไม่ได้บอกว่ามีกันแดดอะไรนั่นเองนะคะแล้วถ้าถามว่าเด็กอายุ 14-15 อะไรเงี้ยใช้ได้ไหมนะคะอันนี้มิวก็ คิดว่าได้นะทุกคนมันไม่ได้แบบต้องผิว อ่อนโยนหรือว่าอะไรขนาดนั้นลองใช้ดูคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ มันก็คือครีมทาผิวตัวหนึ่งนะทุกคนแต่ใครแพ้ง่ายก็อาจจะลอง ที่ท้องแขนก่อนดูนะคะว่าเราแสบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคือผิวแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ว่า ตัวนี้เหมาะกับทุกคนนะคะตัวนี้เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายใช้ไม่ได้นะคะอะไรคือมิวเป็นคนที่ผิวแบบผิวปกติเลยไม่ได้แพ้ง่ายอะไรนั่นเองนะคะดูก็เลยใช้ได้แบบว่าสะใจทุกคนแต่ถามว่าอยากซื้อต่อไหมนะคะก็ อาจจะดูอีกทีนึงแล้วกันไม่ได้ซื้อภายในเร็วๆนี้นะแต่อาจจะซื้อแบบ เฮ้ยอยากใช้แบบทาอะไรที่มันแบบคุ้มๆเลยก็อาจจะซื้อตัวนั้นก็ได้นะอาจจะ นานไปประมาณ 2-3 เดือนอะไรเงี้ยก็คือใช้อาจจะซื้อซ้ำนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าถามว่าคุ้มค่าไหมกับราคาที่เสียไปราคา100 กว่าบาทอะไรเงี้ยมิว่าคุ้มนะก็หวังว่าจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจอย่างหนึ่งนะคะที่ก่อนจะซื้อนะคะทุกคนเพราะว่าใช้เองจริงๆแล้วก็มารีวิวให้ได้ฟังจริงแบบไม่อวยของแล้วก็ไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาด้วยนั่นเองนะคะทุกคน แต่สิ่งที่ชอบก็มีนะอย่างที่บอกไปนั่นเองนะจ๊ะไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะทุกคนอาจจะแบบนอกจากตัวนี้ก็ต้องขาดผิวด้วยแล้วก็มีงบหน่อยก็อาจจะแบบกินกลูต้าไหมหรือว่าใช้วิธีการกินอาหารเสริมแทนอะไรเงี้ยก็ร่วมด้วยก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคนทำหลายๆอย่างรวมกันไม่คิดว่าผิวมันจะต้องแข็งแรงขึ้นอะอย่างน้อยแล้วก็ผิวเนียนขึ้นด้วยนะคะตาม step นะโอเคค่ะทั้งหมดนะคะก็มีประมาณนี้นะคะที่มิวมารีวิว BP Serum Lycopene นะคะก็หวังว่าจะชอบกันนะคะแล้วก็แล้วแต่วิจารณญาณของคนก็แล้วกันนะคะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะทุกคนในมิวก็ไม่ได้เชียร์ซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้บอกว่าห้ามซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนก็แล้วกันนะคะว่าจะซื้ออย่างไรอันนี้ก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆสำหรับช่องมิวนั่นเองนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ Milk Merrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปลองดูได้นะคะทุกคนถ้าใครอยากลองไม่ได้เสียหายอะไรนะจ๊ะ